สวัสดีครับ วันนี้จะ มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ เขียนภาพคนเหมือนนะครับ ก็คือ การทำเส้นผมครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก เราจะมานั่งใช้ดินสอเขียนทีละเส้นเนี่ยช้าครับ ไม่ทันกินนะครับ นี่เลยครับ ไปหาตัวนี้มานะครับเขาเรียก เกรยองนะครับ ของไอโนเวลครับ กล่องนึงประมาณ120 บาทนะครับ เอานี่มานะครับ เสร็จปุ๊บ พอได้มาแล้วนะครับ เอามาถูกับกระดาษนี้ครับ นะ เอามาถูกับกระดาษให้มันเกิดเป็น ฝุ่นผงอย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้พู่กันละเลงลงเลยครับ พอเราลงจนทั่วแล้วนะครับ เนี่ยเราลงสีดำเนี่ยจนทั่วแล้วนะครับ ลงไปหมดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บไฮไลท์สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นพระเอกของงานเลยก็ว่าได้นะครับ ยางลบนี่มี2แบบนะฮะ แบบหนึ่งแบบที่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตัด เนี่ยฮะ แต่แบบเนี้ย มันโค้งยากนะ เวลาเราจะใส่เป็นผมนะ มันแค่สะกิดแล้วก็ เราต้องดูทิศทางของแสงเลยนะครับสะกิดแล้วก็เนี่ยฮะ ก็จะเป็นเส้นขึ้นมานะครับ มันโค้งยากนะฮะ ก็ผมไปเจอแบบนี้มาครับ แบบแท่งเล็กๆเนี่ย นะ อันเนี้ยง่ายแล้วก็ เราสามารถ ตวัด ผมพวกเนี้ย ได้อิสระครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เขียนคล้ายๆกับนี่ไปเลยดินสอไปเลยฮะ ตวัดได้อิสระฮะ นะฮะ เนี่ย พอเราได้เป็นเส้นผมคร่าวๆแล้วนะครับ คือทิศทางตามแสงแล้วก็ ดินสอ EE หรือดินสอ 8B นะครับ เก็บรอยลึกมันนะครับ เก็บให้มันดูมีมิติลึกนะครับ ให้มันดูไม่ใช่ เป็นก้อนดำๆนะฮะ เป็นมิติลงไปนะครับ นี่ฮะ แค่นี้ก็จะดูเป็นเส้นผมแล้วนะครับมี เส้นผมเนี่ยมันต้องมีความเบานิดหนึ่งมันก็มีคือคล้ายๆกับถ้าเราถ่ายรูปในที่โล่งแจ้งมันจะมีลมพัด แล้วก็มีเส้นที่มันอิสระลงไปหน่อยนึงนะครับ ให้มันดู มีชีวิตหน่อยนึงไม่ใช่ไม่จะแข็งเกินไปนะครับ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ